สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิป Random นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะ ไพ่จะ เล่าเรื่อง เหตุการณ์ในชีวิตของท่าน พลังงานอะไร จากไพ่ที่จะบอกท่านนะคะ ไพ่จะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านว่ายังไง ไพ่บอกว่านะคะ ฝันกลางวันแปลว่าท่านกำลังเหมือนกับมีความสุขกำลังคิดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโปรเจกต์โครงการอยู่ก็ได้เนาะ ภูมิฐานสร้างความแบบ ความภูมิฐานความโอ่อ่าหรูหราให้กับตัวเองอ่ะ ท่านกำลังวางแผนมีโปรเจกต์งานสร้างความเติบโตความเข้มแข็งให้ตัวเองอยู่นะคะพลังงานของท่านบอกงั้นนะคะแล้วก็ เก็บออมเนี่ยจริงๆท่านกำลังเก็บออมสร้างตัวเองจากเก็บเล็กผสมน้อยจนกระทั่งประสบความสำเร็จซื้อรถซื้อบ้านสร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้นั่นแหละค่ะและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยท่านจะมีบ้านหลังใหญ่ๆเป็น ที่อยู่อาศัยให้คุณพ่อคุณแม่หรือท่านมีลูกก็ให้ลูกนะคะเป็นมรดกนะคะไพ่บอกว่าเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานบริวารสืบไปข้างหน้าแต่ถ้าท่านยังโสดอยู่ท่านยังไม่มีใครมันก็แปลว่าท่านวางแผนชีวิตได้ดีคิดถึงเรื่องของ เอ่อความมั่นคงระยะยาวๆนั่นเองนะคะและพลังงานไพ่ยังบอกว่า ท่านจะสุขสบายนะคะมีความสุขเห็นไหมคะสบายสบายอ่าไพ่บอกงั้นนะคะท่านจะมีความสุขอย่างมากเลยนี่พลังงานไพ่บอกนะคะแล้วมีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะอาจารย์ขอเปิดพลังงานไพ่เพิ่ม ไพ่บอกว่ามีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านอีกว้าวไพ่บอกว่าเฉลิมฉลอง ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อาจจะแปลว่าร่ำรวย เอ่อรวยแบบมหาศาลเกิดขึ้นอ่าความสำเร็จในเรื่องของเงินงานชื่อเสียงมีคนมาแบบร่วมยินดี กับท่านอย่างแบบล้นหลามอ่ะเออไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะคะแล้วมีเรื่องอะไรอีกไพ่จะบอกอะไรอีก เห็นไหมคะว่าท่านจะมีความสุข happiness กับครอบครัว family ของท่านน่ะเออนะคะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีความสุขมากๆแต่ถ้าใครยังไม่มีคู่จะมีคนเข้ามาอาจจะเจอกันในงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วยังไงอีก อิ่มหนำสำราญเต็มอิ่มเอ่ออุดมสมบูรณ์นะคะแต่ระวังโรคอ้วนหน่อยนะคะ เออคือคือมันมีความสุขมันมีแบบมีผลประโยชน์มี รายได้เข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเราอยากจับจ่ายซื้อของจับจ่ายซื้อของกินอะไรอู้เราทำได้เต็มที่นั่นคือความสุขสุขบนกองเงินกองทองสุขบนความสุขในแบบ Family ครอบครัวอุ้ยไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบท่านได้แล้ว นะคะ เอ่อแต่ท่านก็มีจังหวะที่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆเหมือนกันนะอยากรีแลกซ์อยากผ่อนคลายอยากปลีกตัวออกจากสังคมอยากปลีกวิเวกมันก็มีบทบาทนั้นบ้างเหมือนกันนะคนเราเนาะอ่าจริง นะคะเนี่ย ท่านท่านเหมือนบางครั้งอ่ะไพ่จะบอกว่าเมื่อท่านประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป้าหมายท่านเนี่ย เหมือนอยากไปปฏิบัติธรรมอยากหลุดพ้น เอ่อเข้าสู่โลกของ ธรรมะ สัจธรรมของชีวิตเหมือนท่านอยากปล่อยวางอ่ะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่จะเป็นแบบนั้นได้คือท่านต้องประสบความสำเร็จเหมือนไพ่ขึ้น บั้นปลายชีวิตของคนที่มาดูดวงเนี่ยจึงคิดในเรื่องของธรรมะเรื่องของความสุขเมื่อท่านประสบความสำเร็จท่านจะอยู่แบบพอเพียงละไปปฏิบัติธรรมไปแบบ สวดมนต์ไปถือศีลอะไรของท่านก็ว่าไปเพราะท่านให้ ให้กับ ครอบครัวให้กับ เอ่อพ่อแม่ให้กับลูกลูก ให้กับสามีให้กับภรรยาคือทุกอย่างท่านจะต้องให้แบบ คือให้ทุกคนมีความสุขเนี่ยให้ทุกคนมีความสุข เมื่อนั้นท่านจะปลีกวิเวก สองใบเนี้ย ท่าน ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะแต่แปลว่าท่านน่ะ ปลีกวิเวก อยากที่จะ ไปศึกษาธรรมะอ่ะขอดูนะคะอาจารย์จะตัดไพ่ลองดูนะ เหตุการณ์ในอนาคตของท่านอ่ะดูแล้วนะคะเป็นยังไง อ่านี่ไงคะโอเคค่ะไพ่กลับหัวเนี่ย อาจารย์ตัดไพ่ได้ไพ่นะคะได้ไพ่บอกว่า relationship สัมพันธ์ที่ดีเห็นไหมท่านก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว แรงดึงดูดท่านก็ยังมีแรงปรารถนาแรงดึงดูดกับคนรักคนในครอบครัวท่านก็ยังมีสัมพันธ์ที่ดีอยู่เพียงแต่บางช่วงท่านจะเน้นการสวดมนต์ไหว้พระอ้าวถ้าไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมตามวัดวัดหรือตามสถานที่ปฏิบัติธรรมท่านก็อาจจะนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านมากขึ้นเข้าสู่โหมดของ ธรรมะมากขึ้นจิตใจท่านจะเป็นอย่างนั้น นะคะก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะการปล่อยวางการที่เราไม่ต้องยึดติดกับอะไรมากเพราะเราให้คนอื่นมาเยอะแล้วอ่ะเราก็จะมีความสุขกับการ อยู่แบบพอเพียงอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะดวงของท่านที่เข้ามาวันนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ก็เห็นไพ่แบบนี้อาจารย์ก็ปลื้มด้วยนะก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นขอให้ท่านประสบความสำเร็จขอให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งร่ำรวย ท่านหวังอะไรปรารถนาอะไรก็ขอให้สำเร็จดังหวังนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของอาจารย์อย่าลืมถูกใจอาจารย์ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ